พี่คงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใคร มีเพียงเธอก็ให้เธอทั้งหัวใจแต่เสือกไม่พอใจเธอแอบมีเขามาอีกคนพี่สุดจะทนกับตัวเธอ มันเจ็บช้ำมันเจ็บใจ มันเจ็บใจ ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าวมันปวดใจ มันปวดใจ ทำได้ยังไงก็เพราะพี่น่ารักเองพี่ถึงได้เป็นแบบนี้
ฮ่า ฮ่า เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ กูไม่สนใคร รถถูกรถแพงก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยอวดโอ้คุยโวว่าเหนือใคร เตรียมตัวเสมอสไตล์กู is my life จบการศึกษาแค่ป หก เก่งมาเรเกเรเซเพลเรียนไม่จบ แม่กูร้องไห้ด่ากูไอ้ลูกบัดซบ ไม่รงไม่เรียนแล้วเดินเส้นทางอาชีพตลกแย่ ได้ตังค์วันแรกค่าแรงหนึ่งร้อยบาทผ่านทุกผ่านรอท้อแท้กดดันบางทีก่อนนอนกูมีน้ำตาบางคนเคยมองตัวกูอีกนานกว่ามึงจะมีราคาแล้วไงวะตอนนี้เสือกมาเรียกกูซุปตาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาณตอนนี้ดีเหลือเกินกับคลื่นชีวิตที่เผชิญชื่อเสียงเงินทองที่กูมีเกกูไม่ได้ว่า confirm จะโด่งจะดังสักเท่าไรจนรวยกูยังไม่เปลี่ยนไปลำบากตรากตรำหรือเป็นเศรษฐีจะหมดจะมีก็อยู่ได้กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่ามีคนรักต้องมีคนเกลียดน้องเอ้ยธรรมดายามไม่มีคนเหยียบจมยามได้ดีคนอิจฉาพี่เจอมาเยอะน้องเอ้ยตั้งแต่เป็นซุปตาไม่เป็นดังฝัน
ดี J Boys Remix.
อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาเอาทุกคำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาว นาว่าพรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัยไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธาไม่เป็นดังฝัน อย่าผิดหวังให้ฝันฝ่าถ้ามึงยังมีชีวิตและดวงอาทิตย์ไม่ร้างลามึงจงฟังให้ดีถ้าตีนยังยืนบนพระสุธาจงอย่าเดินกลับหลังอย่าหยุดยั้งกับศรัทธา
อ่าสวัสดีครับ ช่างบอม IT BANNOK นะครับ อันนี้จะมา ถ่ายวิดีโอ โพสต์ประสบความสำเร็จครับ ท่อ หน้าสองออกหน้าสองปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ ท่อดูด หน้าสามครับ แผงสามร้อยสามสิบวัตต์ สี่แผงครับ จากร้านที่ลพบุรีครับ ส่งให้ถึงที่ ครับผมเจ๊ส่งให้ถึงที่ แผงยี่ห้อลี ลีสตาร์โซล่าครับ แผงใหม่แกะกล่องสี่แผงน้ำออกเต็มท่อครับ อันนี้ระดับน้ำลึกนะครับ แต่ดูดขึ้น เต็มท่อเลยก่อนหน้านี้แผงเก่ามือสองแล้วดูดแล้วมันลองหลายอย่างทั้งท่อดูดทั้งสายยางดูดก็ไม่ขึ้นเพราะว่า แอมของแผงเนี่ยน่าจะตก เช็คแล้วเหลือสี่แอม พอเปลี่ยนมาใช้เป็น แผงรีสตาร์มือหนึ่งเลย แอมน่าจะมาเต็มแล้วแล้วก็ น้ำออกเต็มท่อมากๆครับอันนี้ผมต่อออกมานี่แล้วก็มาแยกสามทาง ที่สวนครับ น้ำคือน้ำเต็มท่อมาก อ่าทางนู้นปิดไว้ ถ้าเปิดเปิดไว้ก็ออกแรงเหมือนกันแต่อันนี้ผมจะสูบน้ำเข้าคลองเอาน้ำมาไว้รด อ่าต้นไม้ริมคลองนะครับ อ่า ก็คือ คลองนี่เอามาเป็น ที่พักส่งให้น้ำ ตัวนี้แล้วก็ปั๊มโซล่าปั๊มเล็ก ดูดเอาไว้ ต่อน้ำหยดอีกทีหนึ่งนี่ครับอันนี้แผงสองแผงครับมือสองแผงมือสอง โอ้รอยหมามานอนบนแผง อ่าน้ำออกแรงมากครับ เต็มท่อมาก ขอบคุณเจ๊ครับ ส่งแผงถึงที่บริการดีประทับใจครับ อ่าติดต่อได้ครับร้านร้านอยู่ที่ลพบุรีครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์ร้านขายแผงกับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อหา เจ เอ ได้ ครับน้ำ ดูดแป๊บเดียวครับเต็มท่อละ เต็ม คลองละ อันนี้ก่อนหน้านี้น้ำมันไม่เต็มคลองเมื่อวานฝนมันตก น้ำ ดินเลยทรุดครับ นี่ผมจะทำคลองส่งน้ำมาไว้รดต้นไม้นะฮะ แล้วก็เอาปั๊มเล็กต่อ พี อี ออกเป็นน้ำหยดอีกทีหนึ่งนะครับ รดต้นไผ่ น้ำ จากนู่นมาใสมากครับแต่มาลงนี่ขี้โคลนหมดเลย <laughs> ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวก่อนเพราะว่าประสบความสำเร็จแล้ว เนื่องจากอ่างมโข่งมาหลายวัน ไม่ได้เช็คแอมที่แผง ขอบคุณครับขอบคุณพี่พี่เกียรตินะครับพี่เกียรติพี่เกียรติพี่เกียรตินครนายก อ่าเป็นผู้แนะนำให้ อ่าเปลี่ยนแผง ยี่ห้อรีสตาร์นะครับ รีสตาร์โซล่า ตอนแรกแกจะมาช่วยแต่แกบอกว่าไม่ต้องช่วยแล้วมันแค่นี้ก็เสร็จแล้วเปลี่ยนแผงก็ใช้ได้เลยจริงๆครับเปลี่ยนแผงแล้วก็เดี๋ยวรอผมเอาสวิตช์ timing อ่าตั้งเวลาตัด ของปั๊มเนี่ย มาติด นะครับเพราะว่าถ้าถ้าถ้าปล่อย เปิดทิ้งไว้ทั้งวันน่าจะ หมดสระแน่ครับไม่เกินสามวัน <laughs> ผมดูแล้วไม่เกินสามวันน่าจะหมดสระเนี่ยแล้วสระสระลูกใหญ่อยู่แต่ว่า น้ำลึกอยู่ครับแต่ว่า น่าจะหมดอ่ะถ้าถ้าเปิดทิ้งไว้สักสามวันผมคิดว่าหมดอ่ะหมดสระแน่นอนถ้าเปิดทิ้งไว้นะดูเฉพาะกลางวัน
Oh my god.
อ่านู่นคลองนู้นเมื่อคืนฝนตกครับคลองนู้นไม่ต้องวิทย์ใส่เต็มเลย น้ำไหลลงอันนามาแล้วก็ มาลงคลอง ตอนแรกล้นคลองครับแต่ทีนี้มันมีคลองข้างหลังนู่นอีกน้ำน่าจะซึมออกไปคลองข้างหลัง มาเที่ยวชมได้ครับบ้านสวนคลองไผ่ครับหมู่แปดตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม วันนี้พอแค่นี้กันครับสวัสดีครับ